สำหรับขั้นตอนการสมัคร ให้กับสมาชิกใหม่นะคะ อันดับแรกก็ให้เข้าไป ในระบบของรหัสของผู้แนะนำนะคะ ถ้าใครแนะนำก็ต้องเข้ารหัสนั้นนะ ใส่รหัสแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็กด sign in เข้าไปเลยนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็ไปตรง3ขีด แล้วก็กดผังโครงสร้าง กดผังโครงสร้างขึ้นมา การสมัครใหม่ตอนนี้คือถ้าเราต้องการที่จะให้ ไปต่อ สมาชิกคนใหม่ต่อใครเราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็จิ้มแล้วก็คีย์สมัครได้เลยนะคะ ตามนี้ก็คือ ต่อให้กับ คนนี้ ก็ คลิกเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นก็ มันจะขึ้นรหัสผู้แนะนำเห็นไหม จะต่ออัพไลน์ใคร จะอยู่ถ้าเราไปจิ้มตรงไหนเราเมื่อกี้ก็คือ ต่อเป็นคนที่1ของรหัสไซลานะคะ จากนั้นก็เลื่อนลงมา เพื่อที่จะใส่ข้อมูลของผู้สมัครให้เรียบร้อยนะคะ วิธีการกรอกข้อมูลนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นวิธีการใส่ วันเดือนปีเกิด อันดับแรกเราก็เลือกตรงพศก่อนนะคะ ดูว่าเขาเกิดปีคศอะไรนะร้อย
พ. ศ. แล้วก็เลือกเดือนแล้วก็วันที่แล้วกดตั้งค่าได้เลย
เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนทุกช่องแล้วนะคะรายละเอียดทุกช่อง ก็กด ตรวจสอบนะ ตรวจสอบพอขึ้นตรงคำว่าพาร์ทตรงนี้นะ สีเขียวๆเนี่ย เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึก แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็มาดู ว่า สมาชิกที่เราสมัครไปเมื่อกี้ขึ้นอยู่ตรงที่เราวางไว้ไหม กดตรงผังโครงสร้างนะคะ แล้วก็มาไล่ดูนะ เลื่อนลงมาดู เห็นไหมคะ ก็คือ รหัสจะขึ้นมาแล้วอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ไปกดซื้อ สินค้าบิลแรกให้เขานะคะ ก็ดูตรงนี้เป็นรหัส 385 เห็นไหมคะ 385 ปุ๊บ หลังจากสมัครได้รหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสผ่านของทุกคนก็จะเป็น 4 ตัวท้ายบัตร ประชาชนของสมาชิกเองนะคะ เมื่อได้รหัสสมาชิกแล้ว เราก็มาคลิกตรง3ขีดแล้วไปตรงข้อมูลการสั่งซื้อ แล้วก็เลื่อนลงมาเพิ่มรายการนะคะ เพิ่มรายการ e-wallet เนาะ เพิ่มรายการ New Wallet แล้วก็ใส่รหัสของสมาชิกไปนะคะพอเลือกมาตรงนี้ใช่ไหมคะ385 แล้วก็กดค้นนะคะ ก็จะขึ้นชื่อสมาชิกเห็นไหมคะ เราก็กดตรงคำว่าบิลคลิกขึ้นมานะคะ ก็เลือกบิลซื้อครั้งแรก จากนั้นก็เลื่อนลงมา เลือกรายการสินค้าไปตรงอุปโภคบริโภคนะคะ ก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อน มาเจอ กาแฟ M Coffee 1ห่อนะคะ ก็เลือกเลยปุ๊บ ก็มา ตรวจสอบ ตรวจสอบนะ กาแฟ1ห่อ150 บาท 50 คะแนน ถูกต้องแล้วตรวจสอบถูกต้องปั๊บแล้วก็กดบันทึกเลยนะคะ บันทึก ทีนี้ เราก็ไปตรวจสอบดูอีกทีนึงนะคะ ว่าสมาชิกที่เราซื้อให้เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมคะ ก็จะมาขึ้นรายการตรงนี้เห็นไหมคะ รายการที่ซื้อ รหัส385ซื้อ50 PV ทีนี้เราจะไปดูในผังโครงสร้างเรามาคลิกตรง3ขีดนี้เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างก็มาเริ่ม3ขีดปุ๊บ แล้วก็มากดดูผังโครงสร้าง ปุ๊บแล้วก็เลื่อนเราก็จะมาดูว่ารหัสที่เราซื้อให้ เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมคะ ก็เป็น MC แค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสมาชิกที่สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถเข้าสู่ระบบ ล็อกอินเข้าสู่ระบบ ด้วยรหัสแล้วก็ รหัสผ่าน4ตัวท้ายบัตรประชาชนของสมาชิกได้เลยนะ แนะนำบอกต่อได้เลยค่ะ SMS ช้อปแชร์ใช้ได้ตังค์แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ